สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับกับผม Doublekill Phatbeet นะครับก็วันนี้กลับมากันอีกครั้งกับเกม LINE Rangers นะครับผมก็ ตอนนี้ 8:30 นนะครับผมอีกไม่กี่อึดใจโคลาโบ Goblin Slayer ก็จะ อวสานนะครับผมนะแล้วก็ 4 โมงตรงของวันนี้ Ranger ใหม่ที่กำลังจะมานะครับซึ่งก็คือ แสงมืดใหม่นะครับผมนะก็เดี๋ยวก็รอดูกันนะครับว่าแสงมืดใหม่จะทำให้ผมแบบ ประทับใจได้ขนาดไหนนะครับแต่วันนี้ฮะเรามีสิ่งสุดท้ายที่เราอยากจะทำก่อนที่โคลาโบ Goblin Slayer จะ จากเราไปนะครับ ก็ไหนๆก็ไหนละวันนี้เราจะได้ ไฮเอล Max สักที นะครับผมนะแล้วก็ยัดไปสัก2ตัวแต้มกบน่าจะ100แล้วนะครับผมนี่เป็นครั้งแรกเลยมั้งในรอบ หลายเดือนนะผมที่ผมสามารถทำตัวฟรี P100 Max ได้นะครับผม เป็นสิ่งสุดท้ายจริงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้อาจจะได้อีกคลิปนึงคือ ไอ คลิปแสงมืดใหม่นะครับผม ก็เดี๋ยวยัดเพิ่มนิดนึงนะโอเคนะ P100แล้วนะครับผม โอเค ผมว่าผมต้องยัด อะไรดี ผมจะยัดอะไรดี ผมจะยัดอะไรดีนะ อีก6เวลเองนะครับ น่าจะทำ hyper ไม่ทันนะแต่ไม่เป็นไร hyper มันไม่เกี่ยวอยู่แล้วครั้งสุดท้ายที่ผมทำตัวฟรี max P100ได้นี่ก็คือไอ้ Shadow Moon นะ นานมากแล้ว อีก2เวล อีก2เวลเอาอะไรดีแดนไหม แดนไป แดนไปบาร์บีคิวนี่ไปแดเนียลไป ทำไมผมล่าไม่ไป what the fuck โอเค ครับ ได้แล้วนะครับผมสำหรับ ไฮเอล Max นะครับ6วิฮะ ก็เกียร์ก็นะใส่ๆไปนะมันไม่ได้ damage ไม่ได้ทะลุอมตะอยู่แล้วนะผมก็เลยไม่ซีเรียสอะไรมากนะผม damage 2ล้านเลือด26ล้านนะสไตล์ตัวฟรีนะเลือดจะน้อยหน่อยแล้วก็ cooldown จาก12เหลือ6วิ นะครับ อ่ะนะครับผมก็ เดี๋ยว วันนี้ผมจะสรุปให้เลยกันนะสำหรับ collabo นี้ว่าเราได้อะไรบ้างนะผมแต่ก่อนอื่นเลยนะ ได้เวลา โอ้ สังเวยแว่ม่วงเรา 25,000 นะครับเพื่อแลกกับกบดำที่เสียไปจากการเอาไปยัด ไฮเอลนะครับ โอเค ก็ รวมภาพรวมนะครับผมของ collabo เนี้ย เราได้ตัวใหม่ไปทั้งสิ้น ID หลักไม่ได้ ID 2 ได้นักบวชหญิงกับ Shaman Dwarf ทำ max ไปแล้วนะครับผมแล้วก็ไฮเอลไป ID 3 ได้ Goblin Slayer นะแล้วก็ ID 6 ได้ Shaman Dwarf นะครับ ก็ถามว่าผมเสียดายไหมกับ collabo นี้ว่ามันในกรณีที่มันไม่ได้ ผมสำหรับ ID หลักผมไม่เสียดาย นะครับผมไม่ได้ไม่เสียดายเลยนะเพราะว่าเรามีเอเลนเป็นแทงแล้วนะครับผมนั้น คือต้องยอมรับว่าถ้าทีมผมน้ำมันเยอะเกินไป ผมกลัวว่าจะโดนไม้ตบนะ ก็ ดีละที่เราได้ ดีมากที่เราได้เอเลนมาตอน collabo ไททันนะครับถือว่าดีที่สุดแล้วครับ แต่ในกรณีของ ID 3 ที่ผมอยากจะได้ตัวแท้งมาแล้วมันให้ Goblin Slayer มาที่คือผมบอกผมขอบคุณเกมมากจริงๆที่เห็นใจผมนะครับ ขอบคุณมากที่แท้งมานะผมไม่ได้อย่างอื่นผมไปอิมโพไว้เองนะครับ ส่วนนักบวชหญิงถามว่า ผมเสียดายไหมก็ มันไม่เชิงคือผมรู้ว่ามันเล่นได้มันทำ max ได้มันใช้ประโยชน์ได้มันอารมณ์คล้ายๆไอแต่ว่าผมไม่เสียดายเท่าไหร่นะมีแค่ ID 2ที่ได้นักบวชหญิงมานะจาก5ตัวนะครับ ส่วน Shaman Dwarf กับนักบวชศาสตร์ผมพูด พร้อมกันแล้วว่า ไม่ได้ผมก็ไม่เสียดาย นะผมมันไม่จำเป็นอะไรกับ meta เราอยู่แล้วนะครับผม ส่วน ID 2 ที่ผมทำ Shaman Dwarf max อ่ะผมคงจะได้ใช้ไปอีกสักพักหนึ่งมั้งนะฮะเพราะไหนไหนก็ปั้ม max อ่ะแล้วผมแล้วเป็นไม้ damage ตัวเดียวใน ID 2นะตอนเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นผมคงต้องใช้ไปอีกยาวเลยนะผม ไหนก็ปั้นแล้วใช้สุดเลยนะฮะ ส่วนเรื่องเกียร์7ดาวนะครับสำหรับเดือนนี้ ผมถือว่ามันโอเคนะแต่ว่า ผมก็เสียดายนิดหนึ่งที่ ไม่ใช่เสียดายนิดนึงอะเสียดายมากมากที่เปิดไม่ได้ นะครับผม ก็มีแค่ ID 2ใช่ไหมที่ได้ชี้แสนหวานอันเดียวนะครับผมเพื่อแบบมันเซ็งอะนะครับผม คือมันเป็นเกียร์7ดาวที่ผมต้องการสูงอะนะฮะโดยเฉพาะไอ้เรื่องเกียร์7ดาวที่มีลดแร่ นะครับผมลด cooldown พวกเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมต้องการแต่เกมมันจะไม่ยอมให้ผมเลยนะครับผมงกชิบหาย <laughs> นะ ID 2ออกเอาออกเอาออกแต่ธาตุไฟนะครับผมเล่นยังไงก็ไม่รู้นะครับ อ่ะก็ สำหรับ ตัวแสงมืดใหม่ที่จะมา4 โมงเย็นนี้นะครับผมไม่ได้ตั้งความหวังไว้สูงนะว่ามันจะดีเลิศประเสริฐศรีขนาดนั้นนะครับผมแต่คิดว่าอาจจะมีความเกรียนคล้ายๆเหมือนโคนี่นพนันนะส่วนตัวฟรีก็อย่าไปหวังอะไรมากนะครับผมต้องมี7ดาวอยู่แล้วนะ ถ้าถามว่าเดือนหน้าผมจะได้เติมไหม ผมคิดว่าผมคงไม่เติมนะผมจะไปเติมอีกทีเลย โคลาโบนานะครับผมแต่สำหรับ ID 3นี่ผมกำลังลังเลว่า ผมอาจจะต้องขุนมัน นะ เพราะว่า อย่างที่รู้อ่ะ ID 3ตัวดีมากนะผมเพียงแต่ขาดการปั้นแบบจริงๆจังๆนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องแบบ ลงทุนหน่อยนะผมถ้าไม่ลงทุนมันก็อยู่กับที่นะครับผมครับก็น่าจะ ประมาณนี้นะครับผมคงไม่ได้ showcase นะมั้ง เนาะ เดี๋ยวจะเล่นสักหน่อยล่ะเนาะโอเคได้ ไหนก็ไหนละ ไหนๆเราก็ทำแล้วนะเพราะงั้นก็ เอาไป showcase เล่นหน่อยก็ได้นะไม่เสียหายนะครับ โอเค หรือว่า โอเค ขนนกผมยังมีอยู่ นะครับ L โหตึงแน่เลย น่าจะตึงแต่ว่า ลองดูแล้วกัน จริงๆผมว่า ไฮเอล Ultra เล่นง่ายกว่า Hyper นะเพราะว่า ไอ้ skill Hyper ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะหรือว่าผม ว่าผมถูกตัวแหละผมเปลี่ยนถูกตัวเพราะว่าปกติผมจะ combo คุณแม่กับโซเอแต่ว่า พอคุณแม่ออกมันจะ <laughs> เปาะนิดนึงนะครับผมเพราะว่าไม่มี ตาหลบสองคน นะ คือตอนเนี้ยไอ้ squad ผมอ่ะผมเล่นได้หมดทั้งทีมยื้อทีมเจาะนะครับ ก็กองกำลังพร้อมนะพร้อมเปลี่ยนได้ตลอด ถ้ามีตัวที่ดีกว่าโซเอผมพร้อมเปลี่ยนทุกเมื่อนะครับ พร้อมเปลี่ยนได้ตลอด คือไม่รู้อ่ะไอ ทีมหลักผมมันยังขาดเกียร์7ดาวแล้วก็เรนเจอร์บางตัว ในทีมผมยังดีแต่ยังดีไม่สุดอะนะครับ ยังดีไม่สุดก็กำลังคิดว่าถ้าในอนาคตอ่ะผมได้โยมิมาแทนเจ๊แสงอ่ะ เอามาแทนเจ๊แสงไม่ก็ได้โคลินพนันแทนอ่ะมันจะแบบ ทีมเรามันจะไอ้นี่แค่ไหนนะหรือได้เจมมืดมาเงี้ย นะครับ แต่ตอนนี้ผมบอกเลยว่าการที่เกียร์ผม7ดาวของผมน้อยในอดีตเนี้ยมันสร้างปัญหาให้ผมละนะ ตัวดีอย่างเดียวไม่พอนะเกียร์7ดาวก็มีส่วนด้วยนะครับผม พอผมบอกเลยว่าตั้งรับผมรู้สึกจะมีปัญหาบ่อยนะว่า บอทมันเหมือนบอทเปาะ ครับผม มันไม่ใช่บอทเปาะหรอกมันเป็นผลเสียจากการที่เราไม่ได้ตัวโคลาโบชินจังนะเราไม่ได้ชินจังเราไม่ได้ฮิมาวาริไอจุดเนี่ยที่ฆ่าเรา นะครับ มันทำให้เราอยู่ยากขึ้นนะ อ่ะผมอีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับ คือบอกนะว่าทีมที่เล่นชินจังอ่ะชินจังกับจระเข้ครับผมมันไม่ใช่แค่จระเข้เดียวนะทีมที่มีตัวเพิ่มแร่อย่างเซลลี่หน้าไม้ชินจังฮิมาวาริอย่างเงี้ยแล้วใส่คุณใส่ตัวที่มี skill ตัดแร่ไปหลายๆตัวบอกเลย ฮะเราจะเจอปัญหาแบบหนักมากอ่ะ นี่คือเหตุผลผมที่อยากได้เกียร์7ดาวไงนะเพราะมันมีรถแร่ไง นะครับ ไม่งั้นผมสู้พวกนี้ไม่ได้นะพวกที่ตัดแร่เยอะๆแล้วใส่ชินจังฮิมาวาริไป ออกไม่ทันนะครับ แต่เกมก็นะไม่เคยเอื้อมหน่วยให้ผมเลย ผมไม่รู้ผมจะโนเทมได้เปล่าผมไม่กล้าเสี่ยงกับ L50 ด้วย ตอนนี้เลือดป้อมผม เหลืออยู่40นะ โอเคผมต้องพันแล้วไป กลับลูกโอเค ผมจะประมาทไม่ได้นะ L50 ประมาทไม่ได้จริง พอเขาปล่อยตัวเร็วกว่าตึงกว่านะครับอ่ะน่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะก็เดี๋ยวจะไปเจอกันอีกทีเลยก็คือ ตอน 4 โมงเย็นนะครับผมที่แสงมืดใหม่มาเดี๋ยวได้เจอกันนะครับผมอันนี้อะไรเนี่ย ผมเพิ่งเห็นนะ ทีแรกผมคิดว่า U83 ใช้ได้เอ้า เวลปกติไม่มีตัวซะเลยนะว้าว ไม่เลวนะ โอเคนะ แฮกเกอร์จงเจริญนะครับประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากจริงๆนะครับที่ดูจนจบนะครับขอบคุณมากนะครับ ก็ อย่าลืมนะฝากกดไลค์กด sub กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีขอตัวลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย